รีวิวเช็ควาล์วจีนไทยมาเลค่ะ เช็ควาล์วตัวที่เห็นตัวแรกนะคะ ทางซ้ายมือคือเช็ควาล์วยี่ห้อ เจ เค ค่ะ เป็นของจีนนะคะ ส่วนตัวกลางค่ะ เช็ควาล์วสีดำตัวนี้ยี่ห้อกปพค่ะ เป็นเช็ควาล์วของไทยค่ะ ส่วนตัวขวาสุดนะคะ เช็ควาล์วยี่ห้ออาริตะค่ะ เป็นเช็ควาล์วของประเทศมาเลเซียนะคะ ทั้งสามรุ่นนี้เป็นเช็ควาล์วเหล็กหล่อเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวความแตกต่างให้ดูนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือขนาดเห็นไหม เช็ควาล์ว เจ เค เป็นขนาดเล็กสุดนะคะ ซึ่งแน่นอนเลยราคาถูกสุด แต่บานพับเปิดได้ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวกลางค่ะ เป็นเช็ควาล์วของไทยนะคะ คือเช็ควาล์วยี่ห้อกปพ ตัวนี้นะคะ เนื่องจากตรงกลางมีลักษณะอ้วนป้อมบานพับก็จะเปิดได้กว้างค่ะ ตัวที่สามนะคะ คือเช็ควาล์วของอาริตะหรือมาเลเซียค่ะ ช่วงตัวยาวนะคะ แล้วก็มีลักษณะป้อม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่บานพับเปิดได้กว้างที่สุดในสามรุ่นนี้ค่ะ ส่วนความพิเศษของเช็ควาล์วทั้งสามตัวนี้ ที่จะแตกต่างจากตัวอื่นคือตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ เช็ควาล์วกปพจะมีรูที่สามารถทำให้น้ำไหลย้อนกลับมาได้เดี๋ยวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งมีวาล์วแล้วก็จะทำให้น้ำไหลไหลย้อนกลับมาจากอีกฝั่งหนึ่งของบานพับได้ผ่านรูเล็กๆรูนี้ค่ะ อันนี้ก็คือความพิเศษของเช็ควาล์วกปพค่ะ เรามาดูรูน้ำกันนะคะ ตัวแรกค่ะคือเช็ควาล์วของจีนนะคะ อันนี้คือรูน้ำค่ะเนาะของเช็ควาล์วจีนค่ะ เจ เค นะคะ ตัวที่สองค่ะ อันนี้คือรูน้ำของเช็ควาล์วไทยค่ะ จะเปิดได้กว้างกว่าหน่อยเห็นไหมคะ ส่วนตัวที่เปิดได้กว้างที่สุดคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือเช็ควาล์วของอาริตะหรือว่าของมาเลนะคะ เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้รูน้ำตัวที่หนึ่งค่ะ อันนี้รูน้ำของตัวที่สองค่ะ อันนี้คือรูน้ำของตัวที่สามค่ะ ถ้าใครสนใจรุ่นไหนก็สามารถติดต่อทาง inbox ได้เลยนะคะ สำหรับ TikTok คลิกที่หน้าโปรไฟล์นะคะ จะมีลิงก์ติดต่อทาง ไลน์ได้เลยค่ะ ใครต้องการเช็คราคาของทั้งสามรุ่นสามารถสอบถามมาใน ไลน์ได้เลยค่ะ เช็ควาล์วนะคะ ก็มีส่วนช่วยทำให้น้ำไม่ไหลย้อนกลับมากระแทกตัวปั๊ม ช่วย save ปั๊มของเราให้มีอายุการใช้งานยาวนานได้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ครูพึ่งด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ